เดี๋ยววันนี้จะมาคุยกันอีกหนึ่งอาการที่เจอบ่อยนะครับใน Mazda สอง Sky ก็คือเวลาเปิดแอร์นะครับ ตรงนี้นะ ใช้ไป อาจจะเป็นรถที่อยู่ในช่วงประมาณห้า ห้าปี หก ปีนะครับ เปิดนี้อยู่ดีเดี๋ยวลมลมเดี๋ยวดับเดี๋ยวติด แอร์ เอ ซี เดี๋ยวดับเดี๋ยวติดนะครับ ไฟดับดับติดติดอย่างเงี้ยครับ ครับ แล้วเช็คระบบแอร์แอร์เย็นบ้างไม่เย็นบ้าง ลมแรงบ้างเบาบ้าง ดับบ้างนะครับ ปัญหาที่เจอบ่อยเนี่ยก็คือว่าตัวชุดสวิตช์ control นะครับ มันเสียตัวชุดสวิตช์ control ของ Mazda สอง Sky เนี่ย มันจะเป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมด ซึ่ง ตัวที่เจอเสียเนี่ยคือเป็นรถที่เป็นตัวพวกไม่ใช่ตัวต่ำสุดนะครับ ตัวรองท็อปตัวท็อปนะครับ ที่มันเป็นไฟฟ้านะครับ เป็นแบบนี้มันจะมีปลั๊ก pin อยู่ด้านหลังนะครับ ปัญหาที่ผมเจอเนี่ยกับรถลูกค้าที่ลมแอร์ออกบ้าง เบาบ้าง เย็นบ้าง หรือบางทีดับดับติดติด เอ ซี ดับดับติดติดเนี่ย เพราะว่าชุด control ตรงนี้นะครับ มันเสีย ชุด control ตัวนี้จะทำงานระบบไฟฟ้า ตัวซ้ายควบคุมอุณหภูมิ ควบคุมลมแอร์ หรือบางคนเจอนะครับ พิสดารกว่านั้นก็คือลมแอร์ออกข้างหน้า ออกเท้า ออกกระจกนะครับ เปลี่ยนวนไปวนมานะครับรวนๆอาการพวกนี้ส่วนใหญ่นะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์จะเป็นจากชุด control สวิตช์แอร์นะครับ ตัวนี้ก็จริงๆเนี่ยสามารถเปลี่ยนได้นะครับ เราก็มีตัวเลือกให้ลูกค้านะครับว่าจะหาเป็นมือสองสภาพดีๆนะครับ ก็มีขายหรือ
หรือว่าจะเบิกของใหม่ก็มีนะครับ ราคาไม่เกิน ห้าพันห้าร้อย บาท รวมค่าแรง
ถ้าของเก่าก็ขึ้นอยู่กับสภาพนะครับ สามพัน นะครับ สองสามพัน นะครับ แล้วแต่สภาพก็สามารถเปลี่ยนได้ เพราะว่าช่วงนี้เริ่มเจอบ่อยในรถยนต์ที่เป็นตัวปี สองพันสิบสี่ ที่เป็นตัวแตนูนนะครับ แล้วก็ สองพันสิบห้า สองพันสิบหก ก็เริ่มมีมาบ้างแล้ว ที่เป็นพวกนี้นะครับ ที่เป็นระบบไฟฟ้า แต่ไอ้รถตัวตัวตัวล่างครับ ตัวโลที่เป็นลูกบิดธรรมดาเนี่ย อันนี้ไม่ค่อยเสีย ส่วนใหญ่ที่เจอเสียเนี่ยจะเป็นตัวรองท็อปแล้วก็ตัวท็อปแบบนี้นะฮะ ก็เปลี่ยนได้ไม่ใช่ปัญหา เพราะว่าบางคนงงว่าอยู่ดีแอร์ออกข้างหน้าอยู่ดีแอร์ออกกระจกอยู่ดีลมเบาเดี๋ยวเบาเดี๋ยวแรงนะครับ ก็เป็นปัญหาจากไอ้เจ้าตัวชุด control สวิตช์แอร์เนี่ยแหละครับ